อ้าวพี่เคน
อ้าว
มันหลบมุมนั่งอ่านหนังสืออยู่ตรงนี้นี่เองไปทักทายคุณผู้ชมดีกว่าค่ะ
ปะ ปะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ เข้าสู่รายการวาไรตี้ที่รวบรวมความเป็นผู้ชายไว้อย่างเต็มเปี่ยม
ค่ะ
เพราะนี่คือรายการแม่น
Men Expert ค่ะ โอ้โห วันนี้เปิดมาแบบสดใสนิดนึง
สดใส
เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นรอเราอยู่ในรายการ
อืม ครับ
Men Expert ค่ะ เอ๊ะว่าแต่พลอยใสเห็นพี่เคนเนี่ยถือหนังสือมานานมากแล้วไม่ทราบว่าหนังสืออะไรเอ่ย
แน่นอน หนังสือเล่มนี้นะครับพลอยนอกจากที่สาระความรู้ข้างในนี้มันจะเพียบแล้ว
ค่ะ อืม อืม
พี่มีอยู่หนึ่งคอลัมน์ที่พลอย และคุณผู้ชมทางบ้านไม่เคยรู้ที่ไหนมาก่อน เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่ทั้งใหม่และทั้งแปลก
อืม อืม ขนาดนั้นเลย
อืม
ว่าแต่แบบผู้ชายแบบพี่เคนเนี่ยจะเห็นอะไรคอลัมน์อะไรที่โดนใจแล้วคิดว่าแปลกแล้วก็คิดว่าใหม่คะ
อืม สิ่งที่พี่คิดว่าแปลกและใหม่ในคอลัมน์ที่พี่บอกนั่นก็คือ
อืม ค่ะ
หมามุ้ยจ้ะ
หมามุ้ย
อืม
ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ยหมามุ้ยเนี่ยโหคนคนเขารู้จักกันค่อนประเทศเลยนะพี่ว่ามันแบบโดนแล้วเนี่ยมันจะคันคะเยอไปทั้งตัวเลย
อืม
แปลกตรงไหนอ่ะ
โทษของมันคือทำให้คันใช่ไหม แต่ว่าปัจจุบันนี้พลอยเขามีการสกัดนะครับนำหมามุ้ยมาสกัดเพื่อเพิ่มความเป็นชายในตัวคุณอ่า
โอ้ ว้าวขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
อืมจริงเหรอ ไม่น่าเชื่อนะฟังยังไงก็ไม่เชื่ออยู่ดีอ่ะมันจะเป็นไปได้ไงที่แบบว่าหมามุ้ยที่แบบเราอยู่ไม่อยากเข้าใกล้เลยอะลองยีเนี่ยจะเป็นยาได้เป็นไปไม่ได้หรอกค่ะคุณพี่ค่ะ
อืม อืม ยังสงสัย
อืม
คุณผู้ชมทางบ้านก็ยังจะสงสัยอยู่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น พลอยใสและคุณผู้ชมทางบ้านคลายข้อสงสัยได้แล้ว เพราะเดี๋ยวเคนจะพาไปรู้จักกับประโยชน์ของเจ้าหมามุ้ยที่เขานำมาสกัดว่ามีมากหรือน้อยแค่ไหนกับช่วงนี้ครับ Healthy for Men ไปกันเลย
มั่นใจ เลือกทุกอย่าง เพื่อตัวเอง Triple ค่ะ
ครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Impact Arena เมืองทองธานี กับงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ แปด ตามผมเข้ามาดูในงานเลยดีกว่าครับ
Have you ever been mellow? Have you ever tried? Have you ever been happy? Just to hear a song. Have you ever been mellow? Have you ever tried? Have you ever been happy? Just to hear a song.
เจอแล้วครับ สมุนไพรที่เราตามหา แต่อยู่ในรูปแบบของกาแฟ โดยมีชื่อว่ากาแฟหมามุ้ยนั่นเองครับ
โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับสมุนไพรไทย ซึ่งพบว่าหมามุ่ยมีสรรพคุณเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศ และบำรุงสมอง นับเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมของสมุนไพรไทยครับ
ครับ และตอนนี้ผมอยู่กับเภสัชกรชำนาญการโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรผู้เผยแพร่ผลงานวิจัยเรื่องกาแฟหมามุ้ยนะครับเภสัชกรผกากองขวัญข้าวครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมขออนุญาตเรียกคุณหมอได้ไหมครับ
เรียกเรียกพี่สองก็ได้ค่ะ
เรียกพี่สองนะครับครับผมก็อยู่ผมขอถามพี่สองกันเลยว่า
อ่า ค่ะ
กาแฟหมามุ้ยเนี่ยไอตัวหมามุ้ยที่เอามาใช้ทำกาแฟนะครับ เป็นหมามุ้ยตัวเดียวกับที่โดนละคันใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ คือมาหมามุ้ยเนี่ยนะคะ คือมันจะมีตัวขนนะคะ ซึ่งขนเนี่ยมันจะทำให้เกิดการแพ้ แล้วก็ทำให้เกิดการคันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือตัวเดียวกันกับที่ทำให้เกิดการคัน เพียงแต่ว่าสิ่งที่เราใช้คือใช้เม็ดข้างในของหมาของที่อยู่ในฝักนะคะ
อ๋อครับผมแล้วตามธรรมชาติเนี่ยหมามุ้ยมีกี่ชนิดนะครับ
หมามุ้ยนะขณะนี้เนี่ยก็ที่เราเรายังไม่มีการศึกษาวิจัยอย่างจริงจังว่ามีกี่สายพันธุ์แต่ว่าสายพันธุ์ที่มีในประเทศไทยเนี่ยเป็นชื่อพฤกษศาสตร์เดียวกันทั้งหมดแต่ในชื่อพฤกษศาสตร์เดียวกันก็อาจจะมีความแตกต่างของสายพันธุ์แต่อาจจะไม่มากนะคะซึ่งการที่อภัยภูเบศรชูในประเด็นเรื่องนี้เพื่ออยากให้เกิดการวิจัยต่อว่าในอนาคตเนี่ยเราจะมีวิธีการจัดการหรือนำตัวหมามุ้ยเนี่ยมาใช้ประโยชน์จนกระทั่งเป็นผลิตภัณฑ์ได้ยังไงค่ะ
ครับแล้วอ่าหมามุ้ยที่เอามาใช้ในการทำกาแฟนะครับเป็นหมามุ้ยชนิดไหนครับ
หมามุ้ยที่เอามาใช้ทำกาแฟนะคะชื่อมัคคูนาพูเรียนนะคะเป็นชื่อพฤกษศาสตร์นะคะโดยที่เราก็ได้มาจากทางภาคอีสานนะคะซึ่งตัวนี้เป็นชื่อพฤกษศาสตร์เดียวกับที่มีการใช้ในอินเดียนะคะแล้วก็มีการวิจัยที่ทำในอินเดียด้วยนะคะ
แล้วขั้นตอนวิธีการในการนำเอาหมามุ้ยนะครับมาผลิตเป็นกาแฟนะครับมีขั้นตอนหรือวิธีการยังไงบ้างครับ
ก็คืออย่างแรกคือเราจะต้องเลือกฝักที่แก่คือฝักที่แก่เนี่ยหมายความว่ามันปริออกแล้วแล้วก็มีเม็ดข้างในเนี่ยนะคะทีนี้พอฝักมันเริ่มแก่มันจะเริ่มปรินะคะวิธีการที่จะทำอย่างแรกเลยก็คือฉีดน้ำเข้าไปที่ฝักเพื่อไม่ให้ขนเนี่ยมันกระจายเพราะเวลาถ้าขนมันฟุ้งกระจายมันก็จะทำให้เกิดการคันได้นะคะทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยพอ ฉีดน้ำเสร็จนะคะเราก็จะเด็ดฝักมาโดยที่เราใส่ถุงมืออะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เอาไปเผาไฟให้ขนมันร่วงไปให้มันไหม้ไปแล้วหลังจากนั้นก็เอาไปโยนลงน้ำนะคะเพื่อให้เม็ดเนี่ยมันแตกกระจายออกจากฝักได้นะคะแล้วก็เอาเม็ดเนี่ยนะคะ มาคั่วนะคะแล้วก็รับประทานเป็นในลักษณะของชาก็ได้กินกับนมก็ได้นะคะหรือว่าจะผสมในกาแฟก็ได้ค่ะ
แล้วในตัวสรรพคุณของหมามุ้ยนะครับหรือว่าประโยชน์ของกาแฟหมามุ้ยเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
คือหมามุ้ยเนี่ยนะคะในในเชิงวิชาการเนี่ยเราพบว่าในหมามุ้ยเองเนี่ยมีสารชนิดหนึ่งชื่อว่า L-Dopa นะคะซึ่ง L-Dopa เนี่ยเป็นสารตั้งต้นของสารสื่อประสาทที่ทำให้เกิดการทำงานของระบบประสาทคือพูดง่ายๆว่าในขนาดต่ำเนี่ยนะคะการรับประทานหมามุ้ยจะทำให้สดชื่นกระปรี้กระเปร่านะคะเพราะว่าตัวโดปามีนเนี่ยมันตัวควบเป็นตัวควบคุมอารมณ์ความรู้สึกทำให้เกิดความตื่นเต้นแต่ว่าในขนาดสูงที่มีการใช้เนี่ยมีอยู่สองโรคคือภาวะการมีบุตรยากนะคะกับอันที่สองก็คือเรื่องของพาร์กินสันโรคพาร์กินสันแต่ในกรณีของผู้ที่อยากจะที่ผู้ป่วยที่เป็นพาร์กินสันที่อยากจะใช้หมามุ้ยเนี่ยคงอาจจะต้องรอก่อนเพราะว่างานวิจัยในขณะนี้ที่มีการวิจัยแล้วได้ผลดีเนี่ยเขาใช้สารสกัดซึ่งเรายังไม่ทราบปริมาณการกินว่าเท่าไหร่จึงจะได้ผล แต่สำหรับผู้ที่มีปัญหามีบุตรยากนะคะตัวหมามุ้ยเองจะช่วยเพิ่มคุณภาพของน้ำเชื้อทำให้น้ำเชื้อเนี่ยนะคะมีสเปิร์มมากขึ้นเคลื่อนไหวดีขึ้นนะคะโดยที่ขนาดขนาดการรับประทานก็คือห้ากรัมต่อวันหรือประมาณยี่สิบห้าเม็ดต่อวัน
ครับผมและสำหรับบางคนที่อยากเห็นผลไวโดยกินไปจำนวนมากๆนะครับจะมีผลข้างเคียงต่อร่างกายยังไงครับ
ก็มีแน่นอนค่ะคือภาวะโดปามีนที่เพิ่มขึ้นในสมองก็จะทำให้เกิดที่เขาเรียกว่าภาวะจิตหลอนหรือว่าประสาทหลอนได้หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า hallucination นะคะ
แล้วถ้าเกิดว่ารับประทานเข้าไปแล้วครับ
ได้ด้วยภูมิปัญญาไทยนะคะ
จะมีวิธีแก้ยังไงครับ ถ้าเกิดสมมุติว่ารับประทานเข้าไปจำนวนมากๆเนี่ยครับ
ก็อาจจะในในขณะนี้ก็อาจจะ
โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรอยู่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
เราอยากจะไม่มีวิธีการที่ที่ศึกษาเฉพาะว่าจะทำอย่างไรนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวิธีการขั้นต้นที่ทำได้เนี่ย
ค่ะ เรามาจากโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
ก็คือว่า ให้รับประทานในปริมาณที่กำหนดนะคะ
จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
สมมติรับประทานเพื่อความกระชุ่มกระชวยก็อยู่ห้าถึงสิบเม็ดต่อวัน
เรามาช่วยกันจัดงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาตินะคะ
แต่ในกรณีที่ถ้าสมมติว่าเกิด
แน่นอนว่าหลายท่านก็คงจะรู้สึกว่า
เกิดพิษแล้วก็อาจจะต้องรักษาโดยใช้แอนติโดตนะคะหรือยาแก้พิษของโดปามีนค่ะ
สถานที่คับแคบไปนะคะ แต่ขอให้คิดว่าทุกท่านเราเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะคะเป็นเจ้าภาพร่วมกันในการจัดงาน
สำหรับกาแฟหมามุ้ยนี่ควรรับประทานติดต่อกันเป็นเวลานานไหมครับ
คือโดยปกติอย่างที่เรียนได้ทราบว่าคุณไม่จำเป็นต้องเอาหมามุ้ยมาผสมกาแฟก็ได้คุณชงกินเป็นชาก็ได้นะคะ
มีอะไรขาดตกบกพร่องก็ขอให้เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ พี่น้องของเรา
หรือว่าคุณอาจจะเอามา
มาทั้งสี่ภาคนะคะ
ทานกับนมก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องทานกับกาแฟ
อดหลับอดนอนเตรียมงานมาไม่น้อยกว่าสองเดือนนะคะ
โดยที่ขนาด ห้าถึงสิบเม็ดเนี่ยสามารถที่จะรับประทานได้นะคะ
ในบูธของอภัยภูเบศรวันนี้นะคะ
ทุกวันแต่ว่าการอย่างไรก็ตามเนี่ย
เรามีน้ำหมามุ้ยพระเอกแห่งปีนะคะ
ก็ไม่เป็นข้อห้ามอย่างที่แจ้งไปแล้วแต่โดยส่วนตัวเนี่ยแนะนำว่าถ้าเกิดสมมุติว่า
หมามุ้ยซึ่งเราเคยเอาไปแกล้มผึ้งนะคะ เมล็ดของหมามุ้ยเป็นยานะคะ
เราทานเนี่ยอาจจะมีช่วงที่หยุดบ้างเช่นทานสามเดือนแล้วอาจจะหยุดสัก
เป็นยาที่มีการศึกษาวิจัยนะคะ
หนึ่งถึงสองเดือนแล้วค่อยกลับมาทานใหม่ค่ะ
แล้วก็ทั้ง ในส่วนขององค์ความรู้ภูมิปัญญาไทยก็บอกว่า
แล้วครับผม
หมามุ้ยเนี่ย
สมุนไพรของไทยมีมากมายหลายชนิดนะครับ
น่าจะ เป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่ทำให้แข็งแรงนะคะโดยเฉพาะท่านสุภาพบุรุษนะคะ
หมามุ้ยนี่ก็เป็นหนึ่งในสมุนไพรของไทยนะครับที่มีคุณค่านะครับเราคนไทยควร ให้คุณค่ากับสมุนไพรของไทยด้วยนะครับ
และนอกจากนั้นวันนี้นะคะเรามียา
วันนี้ขอขอบคุณ
กำลังทรพีค่ะกำลังทรพีคือ
เภสัชกรพกากองครับ ที่เสียเสียสละเวลาให้เกียรติมาให้ผม
ยากำลังที่ปู่ย่าตายายเราฝากไว้
ให้ข้อมูลกับเรานะครับสำหรับผมและท่านผู้ชมครับขอบคุณมากครับ
สมัยก่อนทำ
กาแฟหมามุ้ยเนี่ยแตกต่างจากรสชาติของกาแฟที่กินที่เรากินทุกวันทั่วไปไหมครับ
ไม่ล้างจืดใช้แก้พิษค่ะ ขับพิษค่ะขับพิษพวกยาฆ่าแมลงพวกสารเคมี
เอออันนี้ไม่ ไม่ไม่ขมนะ เออก็หอมหอมหวานดี
ไม่ใช่ล้างลำไส้ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ก็กำลังดีรสชาติไม่หวานเกินไป
เรื่องของการขับพิษสารเคมีต่างๆ
แล้วรู้จักกาแฟหมามุ้ยมาก่อนไหมครับหรือว่ามารู้จักในงานนี้เลย
เออเคยดูทีวีเร็วๆนี่เอง
เพกายังมีอีกนะคะ
อ๋อเคยรู้จักผ่านสื่อใน
อ่าใช่
ช่วยเอาเพกาขึ้นมาวางด้วยค่ะ
โทรทัศน์มาแล้วใช่ไหมครับ แล้วผมก็เลยมาที่งานนี้ใช่ไหมครับ
ก็เลยมาที่นี่บ้างเดี๋ยวมาเจอว่าเรามาชิมดูก็โอเค
ครับแล้วผมเขาที่เขาบอกว่า จะมีประโยชน์โดยการเพิ่ม สมรรถภาพทางเพศสำหรับเพศชายนี่รู้สึกยังไงกับกาแฟนี้มั้งครับ
อ่า น่าจะดีเนาะ <laughs> น่าจะเป็นความหวังของผู้ชายหลายๆคนอ่า
ครับผมถ้าเกิดว่ามีจำหน่ายแล้วจะซื้อมารับประทานไหมครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาครับแต่ว่าถ้าสมมติว่ามีปัญหาในอนาคตก็อาจจะ
สำหรับท่านที่
อาจจะได้ใช้
มาลองใช่ไหมครับ
เลือกที่ซื้อแอมบิก้าพลัสไปแล้วนะคะ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับผมคือกาแฟหมามุ้ยเนี่ยยังไม่มีขายนะครับ
รออยู่
แต่ว่าถ้าเกิดต่อไปข้างหน้าในอนาคตมีขายเนี่ยคิดว่าจะซื้อมาลองรับประทานดูไหมครับ
หนังสือฟรี ไม่อยากรอแล้วมาซื้อได้เล่มละสองร้อยห้าสิบบาท
คิดว่าจะลองเหรอ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
แล้ววันนี้ผมยังมีอาหารสุขภาพของชายวัยทำงานอย่างเรามาฝากอีกเช่นเคย ข้าวกล้องสวย ผัดพริกขิงถั่วฝักยาว แกงจืดลูกชิ้นปลาผักกาดหอม ส้มเขียวหวานหนึ่งผล นมพอกมันเนยหนึ่งกล่อง
กินไรดีวะ อันปันกินกับอะไรดีวะ
อันปันกินกับกระเทยก็อร่อยนะคะ Confirm.